10 อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟาง เสน่ห์ของการ์ตูนวันพีซถ้าให้พูดนั้นมันคงจะมีเยอะมากน่าดูไม่ว่าจะเป็นความลับต่างๆภายในเรื่องตัวละครเอกและพรรคพวกที่มีมิติและดีไซน์ที่แตกต่างกันพลังพิเศษของเหล่าบรรดาตัวละครหลายร้อยตัวและก็ค่าหัวของเหล่าบรรดาโจรสลัดในเรื่องในวันนี้ KP Channel จะมาจัด 10 อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟางซึ่งก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองจะเป็นยังไงและจะมีอะไรกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 อุซปนักซุ่มยิงแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนละครับว่าอุซปคืออันดับที่ 10 ของกลุ่มสาเหตุนั่นก็เพราะว่าอุซปเป็นตัวละครที่บางภาคแทบจะไม่สามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้เลยและในบางครั้งก็มักจะมีฉากแพ้ให้กับศัตรูต่างจากตัวละครอื่นในกลุ่มหมวกฟางที่จะเป็นการจัดการคู่ต่อสู้และเอาชนะได้มากกว่าอย่างเช่นในภาค Enies Lobby ก็ไม่มีการจัดการกับศัตรูคนไหนเลยต่างจากสมาชิกคนอื่นๆในเรือที่มีคู่ต่อสู้เป็นของตัวเองซึ่งก็จริงอยู่ที่เขาไม่โหดแต่ตามหลักจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเพราะหน้าที่ของอุซปก็คือการซุ่มยิงให้แก่กลุ่มหมวกฟางอย่างเช่นในตอนที่กำลังจะชิงตัวโรบินอุซปก็เป็นคนเดียวที่สามารถยื้อเวลาให้โรบินสามารถกลับไปหากลุ่มหมวกฟางได้สำเร็จอีกทั้งเจ้าตัวยังยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน3คนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มหมวกฟางอีกต่างหากฉะนั้นแล้วอุซปจึงเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง อันดับที่ 9 ชอปเปอร์คุณหมอแห่งกลุ่มหมวกฟางสาเหตุก็เพราะว่าชอปเปอร์แม้ว่าจะมีพละกำลังเยอะมากแต่ก็ยังมีความเชื่องช้าหรือขีดจำกัดในการต่อสู้แต่ก็ยังดีที่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันให้เราได้ติดตามดูกันตลอดภาคที่ผ่านๆมาต่างจากอุซปชัดเจนที่มีบทบาทค่อนข้างจืดจางทำให้ชอปเปอร์มีอะไรหลายอย่างที่เหนือกว่าอุซปอีกทั้งยังมีพลังจากผลปีศาจอีกด้วยแต่เจ้าตัวก็ยังคงยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน3คนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มหมวกฟางฉะนั้นแล้วชอปเปอร์จึงเก่งเป็นอันดับที่ 9 ในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่ 8 นามิต้นหนแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางถึงแม้ว่านามิจะมีพละกำลังไม่เทียบเท่ากับชอปเปอร์และอุซปแต่นามิมีพลังโจมตีที่แอบชิงมาจากจักรพรรดิบิ๊กมัมทำให้มีการโจมตีที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเลยก็ว่าได้และในภาควาโนคุนิก็ยังได้จัดการกับหกล่องนภาไปได้1คนแม้ว่าหกล่องนภาคนนั้นจะบาดเจ็บหนักมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ตามบวกกับความคิดของนามิและความเชี่ยวชาญทางด้านสภาพอากาศบวกกับพลังสภาพอากาศสายฟ้าที่ชิงมาจากระดับจักรพรรดิมันเลยทำให้นามิดูแข็งแกร่งกว่าอุซปและชอปเปอร์ อันดับที่ 7 บรูคนักดนตรีประจำเรือแห่งกลุ่มหมวกฟาง สาเหตุที่บรูคอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งกว่านามิ ชอปเปอร์ และอุซปมันเป็นเพราะว่าบรูคไม่ใช่3คนที่อ่อนแอที่สุดแล้ว บรูคมีทั้งฝีมือดาบและเพลงดาบที่จัดว่ายอดเยี่ยม อีกทั้งบรูคยังมีร่างกายที่ไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นทำให้การโจมตีทุกรูปแบบไม่สามารถฆ่าบรูคให้ตายได้ เพราะเขาคือวิญญาณนั่นเอง และด้วยฝีมือเพลงดาบที่จัดว่ายอดเยี่ยม สามารถจัดการคู่ต่อสู้มาได้หลายคน และร่างกายที่ผิดปกติของบรูคจึงทำให้บรูคเก่งเป็นอันดับที่ 7 ในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่ 6 นิโคโรบิน นักโบราณคดีแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในภาควาโนะคุนินั้น โรบินสามารถจัดการกับหกล่องนภาลูกน้องแนวหน้าฝีมือดีของจักรพรรดิไคโดไปได้อีกหนึ่งคน ซึ่งก็เป็นผลงานที่ถือว่าตัวละครจากอันดับที่ผ่านมาไม่สามารถทำได้ อีกทั้งโรบินยังมีพลังจากผลปีศาจที่ถือว่าค่อนข้างโกงมากพอสมควร ผลงอกงามที่สามารถงอกอวัยวะของตนเองไปได้ทุกที่ รวมถึงร่างกายของศัตรูและมีพลังใหม่ที่สามารถแปลงร่างเป็นปีศาจได้ ตามฉายาของเธอ ทายาทปีศาจทำให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีก อันดับที่ 5 แฟรงกี้ ช่างซ่อมเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในภาควาโนะคุนินั้น แฟรงกี้สามารถจัดการกับหกล่องนภาลูกน้องแนวหน้าฝีมือดีของจักรพรรดิไคโดไปได้อีกหนึ่งคน และหกล่องนภาที่แฟรงกี้จัดการก็ถือว่าเป็นหกล่องนภาที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งแฟรงกี้ก็มีร่างโชกุนเป็นร่างใหม่ที่สามารถนำมาต่อกรกับระดับแนวหน้าของโลกใหม่ได้ อีกทั้งยังมีพลังและเทคโนโลยีที่น่ากลัวและทรงพลังมากอีกด้วย ด้วยความแข็งแกร่งทางด้านเทคโนโลยีขนาดนี้ อีกทั้งยังมีร่างกายที่แข็งมาก เพราะแฟรงกี้เป็นไซบอร์กเต็มตัว จึงทำให้แฟรงกี้เก่งเป็นอันดับที่ 5 ในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่ 4 จินเบ นายท้ายแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในภาควาโนะคุนินั้น จินเบสามารถจัดการกับหกล่องนภาลูกน้องแนวหน้าฝีมือดีของไคโดไปได้อีกหนึ่งคน และหกล่องนภาที่จินเบจัดการไป ก็ถือว่าเป็นหกล่องนภาที่แข็งแกร่งมากที่สุดในบรรดาหกล่องนภาด้วยกัน ซึ่งนอกจากนั้นจินเบก็ยังมีผลงานเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อกรกับพลเรือเอกและจักรพรรดิบิ๊กมัม แถมยังสามารถใช้ฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตได้อีกต่างหาก ด้วยประสบการณ์และการต่อสู้ที่โชกโชนมานับไม่ถ้วน และยังเคยเป็น7เทพโจรสลัด ความแข็งแกร่งขนาดนี้จึงทำให้จินเบอยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 ซันจิ กุ๊กประจำเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในภาควาโนะคุนินั้น ซันจิสามารถโค่นล้มมือซ้ายของจักรพรรดิไคโดได้ แถมยังมีความเร็วที่ถือว่าเร็วมาก เร็วจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และยังมีความอึด พลังการฟื้นฟู และการโจมตีที่ถือได้ว่าโหดมากเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นคนเดียวที่เคยเผชิญหน้ากับหกล่องนภาด้วยกันถึง3คน ด้วยความที่มีพลังแข็งแกร่งมากมายมหาศาลรอบด้านขนาดนี้ อีกทั้งยังเป็นปีกคู่หูของลูฟี่ว่าที่ราชาโจรสลัดของเราทำให้ซันจิเก่งเป็นอันดับที่3ในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่2โซโลหน่วยต่อสู้แห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ในภาควาโนะคุนินั้นโซโลสามารถโค่นล้มมือขวาของจักรพรรดิไคโดได้ แถมยังมีพลังโจมตีที่แรงมาก และมีฮาคิที่ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวสำหรับโซโล และยังเป็นคนที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้อีกด้วย แถมยังถนัดในเรื่องของฮาคิเกราะมากที่สุดในกลุ่มด้วยซ้ำ อีกทั้งโซโลยังเคยต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไคโดมาแล้ว ด้วยความที่มีพลังแข็งแกร่งมากมายมหาศาลของโซโลนี้ อีกทั้งยังเป็นปีคู่ของลูฟี่ว่าที่ราชาโจรสลัดจึงทำให้โซโลเก่งเป็นอันดับที่2ในกลุ่มหมวกฟาง อันดับที่1ลูฟี่กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง สำหรับลูฟี่นั้นไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะเขาคือกัปตันเรือ ฉะนั้นจะต้องเก่งที่สุดในเรืออย่างแน่นอน ทุกๆครั้งที่มีการต่อสู้ ลูฟี่จะกลายเป็นไพ่ตายให้กับกลุ่มตลอด เป็นคนที่นำชัยชนะมาให้กับกลุ่มได้อย่างแท้จริง ในภาควาโนะคุนิ ลูฟี่ได้ทำการต่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้อย่างสูสี และสมน้ำสมเนื้ออย่างมาก อีกทั้งยังมีพลังฮาคิเกราะ ฮาคิสังเกต และฮาคิราชันที่พัฒนาจนมาถึงขีดสุดทางแล้ว ซึ่งลูฟี่ก็เป็นคนที่มีทั้งความเร็ว พลังโจมตี ความอึด พลังฮาคิ พลังผลปีศาจ ทุกอย่างถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับ4จักรพรรดิอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลูฟี่เก่งเป็นอันดับที่1ในกลุ่มหมวกฟาง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟาง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วย และถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ